สวัสดีครับวันนี้เกณฑ์ไอทีนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีนะครับ ท่องเว็บแบบชิลๆนะครับไร้สิ่งกวนใจนะครับนั่นคือพวกโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเราเข้าไปโหลดพวกโปรแกรมฟรีๆอะไรเงี้ยครับ แล้วมันชอบติดโฆษณาเด้งขึ้นมาเต็มเลยครับ ตรงขอบ นู้นขอบนี้วิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็จะมีวิธีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ ใครที่ใช้ เบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ก็เข้าไปที่ Google ครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ Ads on Chrome นะครับ แล้วก็เข้าอันนี้ครับ chrome.google.com นะครับ ตรงคำว่า search the store นะครับ ให้พิมพ์ AdBlock นะครับ ก็ จะมีอยู่3ตัวนะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ อยู่2ตัวนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ AdBlock นะครับ กดเพิ่มนะครับ ฟรีนะครับ โหลดเข้าไปครับ เป็นปลั๊กอินส่วนเสริมนะครับ ตรงนี้ก็กาออกไปนะครับ แล้วก็อีกตัวครับ AdBlock Plus นะครับ กดเพิ่มครับ กดกาออกไปนะครับ ก็ในกรณีที่เราแบบเข้าไป ดาวน์โหลดอะไรมาเงี้ยครับ พวกอย่างสมมุติ IDM เนี่ยประจำครับ Crack อะไรเงี้ย เต็มไปหมดเลยครับ ถาวรตัวเต็มอะไรเงี้ยครับ นี่ครับ กดเข้ามาครับ ก็ไอคอนจะอยู่ทางนี้ครับ ไอคอนของปลั๊กอินของเรานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ปกติกดเข้ามาครับ มันก็จะขึ้นอะไรมาเต็มเลยครับ ขึ้นมาให้พืชเลยครับ ทำให้เรารำคาญครับ ตอนนี้ ก็ อันนี้ก็4ตัวนี้หมายถึงว่ามันบล็อกไปแล้วนะครับ4ตัวนะครับ อันนี้ก็จะ ช่วยได้เยอะนะครับ ตัวนี้ ครับ มันก็จบ แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ